สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อเบาหวานและโรคหัวใจค่ะ ในรายการ 5 ข้อขอเคลียร์เรื่องเบาหวาน รายการที่จะเคลียร์ทุกคำถามตอบทุกข้อสงสัยที่เกี่ยวข้องกับเบาหวานค่ะ วันนี้ดิฉันรัตนาพรจีรวัฒนะผู้ปฏิบัติการพยาบาลขั้นสูง ผู้ให้ความรู้โรคเบาหวานจากโรงพยาบาลรามาธิบดี รับหน้าที่เป็นพิธีกรเคลียร์ข้อสงสัยในทุกๆเรื่องให้กับทุกท่านค่ะ เราจะมาเคลียร์ข้อสงสัยกันกับอาจารย์แพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญด้านเบาหวานโดยตรงนะคะ วันนี้ทางรายการเราได้รับเกียรติจากอาจารย์นายแพทย์ปานุวัฒน์สุธีระยงประเสริฐ อายุรแพทย์โรคเบาหวานและต่อมไร้ท่อจากโรงพยาบาลชลบุรี ร่วมมาเป็นวิทยากรในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ค่ะ อาจารย์คะหลายๆคนสงสัยมากๆเลยค่ะเบาหวานกับโรคหัวใจมันเกี่ยวข้องกันยังไงบ้างอย่างนี้นะคะ เลยขอตั้งคำถามข้อแรกเลยค่ะ ว่าผู้ที่เป็นเบาหวานเนี่ยมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจอะไรบ้างคะอาจารย์
คนไข้ที่เป็นโรคเบาหวานจะมีความเสี่ยงเกี่ยวกับการเกิดโรคภาวะหลอดเลือดหัวใจผิดปกติมากขึ้นอยู่แล้ว แต่ถ้าที่หัวใจโดยตรงเนี่ยก็จะเกิดได้อยู่3กลุ่มโรคนะครับ กลุ่มโรคแรกคือกลุ่มโรคที่เป็นความผิดปกติของตัวหลอดเลือดแดงที่หัวใจก็คือภาวะหลอดเลือดหัวใจตีบจากการที่มีเบาหวานนะครับทำให้เกิดหลอดเลือดแข็งตัว คนไข้กลุ่มนี้ก็จะมาด้วยอาการเจ็บแน่นหน้าอกอาจจะมีภาวะกล้ามเนื้อหัวใจตายฉับพลันนะครับ กลุ่มที่2คือคนไข้ที่มีปัญหาของเรื่องภาวะกล้ามเนื้อหัวใจทำงานผิดปกติ เกิดภาวะหัวใจล้มเหลวนะครับ หรือที่เรียกกันว่าหัวใจวายนะครับ ซึ่งคนไข้กลุ่มนี้ก็จะมาด้วยอาการเหนื่อยง่าย หรืออาจจะมีอาการแบบนอนราบไม่ได้นะครับ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือคนไข้ที่มีภาวะ กล้ามเนื้อหัวใจเต้นผิดจังหวะนะครับผม ซึ่งในกลุ่มนี้ก็จะทำให้เกิดภาวะการหัวใจเต้นผิดจังหวะ มีอาการใจสั่น หรือมีอาการวูบหน้ามืดได้ครับผม
อ๋อค่ะ เมื่อกี้อาจารย์พูดถึงภาวะหัวใจวายขึ้นมานะคะ ผู้ที่เป็นเบาหวานแบบไหนหรือลักษณะแบบไหนที่จะมีความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดภาวะหัวใจวายหรือหัวใจล้มเหลวได้บ้างคะอาจารย์
ครับ คนไข้ที่เกิดภาวะหัวใจวายหรือหัวใจล้มเหลวเนี่ยจะเกิดได้จากปัจจัยหลายๆอย่าง ในคนไข้ที่เสี่ยงมากที่สุดคือคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องของหลอดเลือดหัวใจตีบ คนไข้ที่มีหลอดเลือดหัวใจตีบจะเกิดภาวะกล้ามเนื้อหัวใจตายทำให้กล้ามเนื้อหัวใจทำงานของมันเป็นปกติไม่ได้ หน้าที่ของมันคือการบีบตัวเพื่อให้ปั๊มเลือดไปเลี้ยงทางร่างกาย ดังนั้นเมื่อเกิดภาวะกล้ามเนื้อหัวใจตายก็ทำให้เกิดภาวะหัวใจวายตามมา อีกกลุ่มหนึ่งคือเกิดภาวะจากการที่มีเบาหวานที่คุมได้ไม่ดีมีน้ำตาลในเลือดที่สูงมากๆทำให้ตัวกล้ามเนื้อของหัวใจเนี่ยเกิดความผิดปกติโดยที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องของโรคหลอดเลือดหัวใจชัดเจนกลุ่มนี้ก็จะมีอาการของภาวะหัวใจวายได้เช่นกันกลุ่มที่จะเสี่ยงมากคือกลุ่มที่เป็นเบาหวานที่คุมได้ไม่ดีมีระดับน้ำตาลในเลือดที่สูงนะครับหรือคนไข้ที่มีปัญหาโรคร่วมอื่นๆมีความเสี่ยงอื่นๆของภาวะโรคหลอดเลือดหัวใจเช่นคนไข้ที่เป็นความดันโลหิตสูงไขมันในเลือดสูงสูบบุหรี่หนักๆนะครับผมมีประวัติ เป็นเบาหวานมานานๆคนไข้ที่มีอายุค่อนข้างมากนะครับผมกลุ่มนี้ก็จะมีความเสี่ยงของการเป็นโรคภาวะหัวใจล้มเหลวจากที่สัมพันธ์กับการเกิดเบาหวานมากขึ้นครับ
อืมค่ะ เมื่อกี้มีอีกหนึ่งอย่างที่อาจารย์ได้พูดถึงก็คือภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะค่ะอยากให้อาจารย์อธิบายตรงส่วนของภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะในผู้ป่วยเบาหวานอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
ครับภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะเนี่ยปกติแล้ว กล้ามเนื้อหัวใจของเราเนี่ยจะถูกกระตุ้นให้มีการบีบตัวนะครับผมโดยมีการใช้สัญญาณไฟฟ้าเหมือนกับสัญญาณ ที่ส่งต่อตามสายนะครับผมเหมือนปกติหัวใจเราจะมีตัวกระตุ้นให้เกิดสัญญาณตัวนี้ขึ้นที่ห้องหัวใจด้านบนนะครับผมแล้วก็จะมีการส่งสัญญาณไปที่ห้องหัวใจห้องล่างให้เต้นตามลำดับ ในคนไข้ที่เป็นเบาหวานที่คุมน้ำตาลได้ไม่ดีนะครับการสื่อประสาทตรงนี้เกิดความผิดปกติหรืออาจการสร้างสัญญาณประสาทเกิดความผิดปกติทำให้การเต้นของหัวใจตรงนี้ไม่เป็นจังหวะที่ควรจะเป็นตามปกติ เรียกว่าภาวะมีภาวะหัวใจพริ้วไหวก็ได้นะครับผมซึ่งภาวะตรงนี้เนี่ยก็ทำให้เกิดการบีบตัวของหลอดเลือดที่ผิดปกติไปซึ่งความผิดปกติตรงนี้จะกระตุ้นให้เกิดลิ่มเลือดขึ้นมาในห้องหัวใจได้และลิ่มเลือดที่เกิดขึ้นในห้องหัวใจเนี่ยเพิ่มความเสี่ยงที่ถ้ามันหลุดออกไปจากหัวใจไปที่หลอดเลือดอื่นๆจะทำให้เกิดการอุดตันของหลอดเลือดนั้นๆเช่นการเกิดภาวะหลอดเลือดสมองอุดตันฉับพลันทำให้เกิดภาวะอัมพฤกษ์อัมพาตตามมาได้ครับ
อืมค่ะแปลว่าถ้าสมมติมีหัวใจเต้นผิดจังหวะมีลิ่มเลือดได้แล้วเกิดได้อีกหลายภาวะเลยนะคะ อย่างนี้ก็ในยุคปัจจุบันที่มีเทคโนโลยีเข้ามาในการที่จะช่วยให้ผู้เป็นเบาหวานสามารถดูแลตนเองได้อะค่ะอาจารย์พอจะพูดถึง device หรืออุปกรณ์ต่างๆที่เราสามารถที่จะเอามาประเมินภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะได้บ้างไหมคะอาจารย์
ปกติแล้วการตรวจภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะจะทำโดยแพทย์ที่โรงพยาบาลนะครับผมแต่ปัจจุบันเนี่ยในท้องตลาดมันมีอุปกรณ์พวกนาฬิกาวัดชีพจรนาฬิกาเช็คเรื่องของสัญญาณการกราฟหัวใจเนี่ยได้นะครับไม่ว่าจะเป็นของ Apple หรือเป็นของยี่ห้อไหนซึ่งตอนนี้ก็มี Apple Watch เป็นต้นนะครับผมก็สามารถที่จะตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ เบื้องต้นได้ดังนั้นในคนไข้ที่มีอุปกรณ์พวกนี้แล้วเราทำการตรวจเช็คด้วยตัวเองที่บ้านแล้วพบว่ามีกราฟไฟฟ้าหัวใจที่ผิดปกติหรือว่ามันมีการเตือนขึ้นมาว่ามันมีการเต้นหัวใจที่ผิดปกติเนี่ยเราสามารถเอาข้อมูลตรงนี้ที่ถูกดาวน์โหลดเก็บไว้ในโทรศัพท์มือถือของแต่ละท่านนะครับผม ไปปรึกษากับทางอายุรแพทย์ต่อมไร้ท่ออายุรแพทย์โรคหัวใจที่ผู้ป่วยแต่ละคนได้รับการรักษาด้วยอยู่นะครับผมเพื่อให้ทำการตรวจยืนยันหาภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะที่ได้ที่โรงพยาบาลครับ
โอเคค่ะถึงแม้ว่าจะมีอุปกรณ์แล้วถ้าเจอความผิดปกติยังไงต้องรีบมาหาคุณหมอเหมือนกันนะคะ เข้าคำถามข้อสุดท้ายเลยค่ะอาจารย์อยากจะขอคำแนะนำจากอาจารย์ค่ะว่าผู้ที่เป็นเบาหวานจำเป็นจะต้องดูแลตัวเองอย่างไรบ้างเพื่อที่จะได้ห่างไกลจากโรคหัวใจค่ะ
ในคนไข้ที่เป็นโรคเบาหวานสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการควบคุมระดับน้ำตาลให้อยู่ในเกณฑ์ปกติดังนั้นในคนที่มีระดับน้ำตาลในเลือดที่สูงมีน้ำตาลสะสมในเลือดที่สูงมากๆเนี่ย เราคงต้องแนะนำการปรับพฤติกรรมสุขภาพนะครับผมต้องเลือกกินอาหารที่ทำให้น้ำตาลในเลือดไม่ได้สูงมากนักหลีกเลี่ยงการกินของหวานน้ำหวานนะครับผมหรือพวกขนมต่างๆที่ทำให้น้ำตาลในเลือดขึ้นสูง ในขณะเดียวกันการรักษาด้วยยาหรือว่าการฉีดอินซูลินเนี่ยก็ต้องมีจุดมุ่งหมายเพื่อป้องกันการเกิดภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำเพราะการเกิดน้ำตาลในเลือดที่ต่ำก็ทำให้กระตุ้นให้ภาวะโรคหัวใจที่อาจจะซ่อนอยู่หรือเป็นอยู่ในของคนไข้แต่ละรายเนี่ยมีอาการที่รุนแรงมากขึ้นได้ นะครับผมการใช้ยาเบาหวานในบางกลุ่มอันนี้ก็ต้องปรึกษาอยู่กับแพทย์ที่ดูแลป่วยแต่ละรายก็ต้องหลีกเลี่ยงยาที่จะทำให้เกิดภาวะของหัวใจล้มเหลวมากขึ้นนะครับยาบางตัวของการรักษาโรคเบาหวานทำให้ภาวะหัวใจล้มเหลวเกิดมากขึ้นได้แต่ก็ส่วนใหญ่แล้วถ้า คนไข้มีภาวะหัวใจล้มเหลวอยู่แล้วเขาก็จะหลีกเลี่ยงยากลุ่มนั้นอยู่ ครับผมที่สำคัญคือเราต้องรักษาโรคร่วมอื่นๆทั้งความดันไขมันโลหิตสูงร่วมๆกันไปต้องกินยาให้สม่ำเสมอนะครับผมตรวจติดตามเป็นระยะหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงอื่นๆที่เป็นปัจจัยเสี่ยงเพิ่มของโรคหลอดเลือดต่างๆเช่นการสูบบุหรี่การดื่มสุรานะครับผมก็จะทำให้ ทุกท่านห่างไกลจากโรคหัวใจในคนไข้เบาหวานครับ
หวังว่าทุกท่านคงได้สาระความรู้มากมายนะคะเกี่ยวกับเรื่องของเบาหวานและโรคหัวใจค่ะเรายังมีหัวข้อที่น่าสนใจอีกมากมายนะคะให้ทุกท่านได้ติดตามกันในครั้งหน้าในรายการ 5 ข้อ
5 ข้อขอเคลียร์เรื่องเบาหวาน
ขอเคลียร์เรื่องเบาหวานสำหรับวันนี้เราทั้งสองคนขอลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมทุกช่องทางนะคะสวัสดีค่ะ